สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ช่วงเที่ยงๆครับ ของวันที่ 13 มีนาคม 2566 ครับ ทางช่องเฮาเดินทางมาอยู่ที่
1,800 1,900แล้วดิ
กับอาสมปู่ฤาษีโนนบ้านแฝกครับ
หนึ่งร่อง
เดินทางมาถึงอาสม ปู่ฤาษีโนนบ้านแฝกนะครับเพื่อพา FC มาตามตัวเลขแนวทางครับ
คิดว่าก็สิออกด้วย
ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นวันที่ 13 แล้วนะครับสิให้ทางปู่นะครับ
ที่ประกบมันเฮ็ด เข้าได้ตัวใดมาเนี่ย
เอาชุด เน้นให้ FC ทางช่องเลยนะครับ
หลายที่
ครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับ
อันนี้เพิ่ง
ครับตัวเลขแนวทางครับ
งวดแรกแต่ว่าเลขวิ่ง
ของปู่ฤาษีโนนบ้านแฝก
มารุดอยู่สอง
ว่าปู่ฤาษีสิเน้นตัวใดให้
ต่อประกบคนกับเขาบ่เขาแน่คือกัน
FC ทางช่องนะครับ
อันนี้หัวตะประกบนี่งวด
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
หัวตะมายูทูบไปถ่ายแล้วก็เลยลง
เข้าไปสัมผัสปู่สดๆกันเลยครับ
ที่ผ่าน
95
สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีครับปู
ครับ
ดีที่แห้ง
ครับเนาะ
จ้ะ ค่ะมื้อนี้กับพา FC มาตามโค้งสุดท้ายค่ะมื้อนี้
ครับมาให้
มาเอาตัวเน้นค่ะ
ปู่เน้นให้นะครับ ว่า โค้งสุดท้ายปู่สิเน้นให้ตัวใดแน่นะครับ มาเบิ่งนำกันครับ FC
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งชุดเต็มก่อนนะคะเพราะว่าชุดเต็มแอดได้ปล่อยไปแล้วนะคะเนาะแต่ว่า นะคะ FC ผู้คนเขามาติดตามรับชมใหม่นะคะ เฮ็ดมันตรงๆได้พอใบกระดาษ เอาค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะปล่อยตองวดนะคะมื้อนี้ที่มาเอาตัวเน้นนะคะ
ครับ
แอดก็เดินทางมาอยู่ที่นะคะอาสมปู่ฤาษีนนท์วันแฝกนะคะเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากเดินทางมา
สี่คู่เน้นไว้
เปิดดวงเสริมดวงกันเปิดเนาะค่ะปู่
แม่นเปิดอยู่
ครับ
ค่ะ
นี่ต้องตา
FC ท่านใดอยากมาเปิดดวงมาเสริมดวงมาสะเดาะเคราะห์แม่นบ่ปู่
แม่น
จะได้เบิด
ครับก็ มาได้เด้อครับ
ค่ะ
ก็หรืออยาก
หรือว่าผู้ใดอยู่ทางไกลมากบ่ได้อยากฝากแอดได้เด้อค่ะฝากแอดมาเปิดให้ได้
ครับมา ครับ
รายละเอียดก็สิแม่นชื่อแม่นบ่ค่ะปู่
ฝาก
ชื่อนามสกุลคันอยู่ไกล
ชื่ อนามสกุลเนาะคัน
ครับจะอยู่ไกล
คันอยู่ไกลคันอยู่ไกลเจ้าตัวมาเอง
ผู้อยู่ไกล ค่ะอยู่ไกล
ครับ
อืม
เจ้าตัวมาเอง อยู่ไกลก็ฝากแอดมาเปิดได้นะคะเปิดดวงเสริมดวง
ตกลงเขียนไป
ครับ
อันนี้ตัวเน้นนะคะปู่
แม่น
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะปาเขียนให้เบิ่งชุดเต็มไปก่อนนะคะ
เขียนให้ใหม่เลยนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับเด้อ
ถึงพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แต่ 890น่ะคิดว่ามาแล้วล่ะเลขวิ่งนั่น
ทางนั้น ต้องไปนารถ
มาอยู่890น่ะ
ครับ
ว่าตัวใดในใจก็มัก8มัก9นั่นล่ะ
ในใจมักแปดมักเก้าแต่เก้านี่เด่นสุดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ครับ แนวทางปูเป็นบนล่างเด้อครับ FC
บนล่างแต่ส่วนมากก็มาบนเด้
ส่วนมากมาบนนะคะ
ครับ
มาบน
มาหนักบน
ค่ะแม่นอยู่ค่ะนี่ FC ฝากถามอยู่เด้ค่ะ
นานๆที่บ่ปู นานๆที่สิลงล่างแม่นบ่
นานๆที่สิลงล่าง
เอาฟังปูเว้าให้ชัดเจนนะครับ FC
คันมาล่างก็ไปบนบนนี่บนคือเก่าทั้งเที่ย
ครับ
ก็คือบ่บางเทื่อนี่มาฮอดล่างฮอดบนเลย
แม่น
อ๋อแต่ว่าบนนี่บ่ค่อยอยากหนี
บ่ค่อยอยากหนี
คันผู้ใดอยากวิ่งนี่วิ่งบนได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าส่วนมากมาบน
วิ่งบนได้เออ เพราะว่าสูตร3ตัวนี้ไปบน
อ๋อค่ะ ค่ะแฮ่งว่าเราหนักไปทางบนเด้อค่ะ FC
นักไปทางบน แต่ว่าก็มาล่างได้คือกัน
ค่ะมาล่างได้
มาล่างได้คือกัน
ครับมารอเบิ่งนำก่อนว่าปูสิ เน้นให้ตัวใดนะครับ ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่13แล้วนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะปู
แม่น
ครับมาเบิ่งนำกัน
ตอนแรกว่าสิมาตามเลขขันน้ำมนต์นะคะปูว่าจะพักจัก3งวด นะคะ คันพักคือต้องพักให้ถึง3งวดนะคะปูว่า
ก็เริ่มจากวันนี้ก็คือสิประมาณหลังสงกรานต์แม่นบ่ปู่
มันต้องการเมษาที่ดีสุด
ครับปูว่า
เพราะว่าสวดมาหลาย
สวดยาวต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วแม่นบ่ปู่
แม่น
แต่ก็เข้าต่อเนื่องเนาะค่ะปู
ก็เข้าตัวเนี้ย
โอ้ก็ถือว่ายาวหลายงวดแล้วเลยว่าอยากพักเนาะปู่เนาะ
ฝากก่อน
เอา FC ก็รอนะครับบ่โดนนะครับ FC หลังสงกรานต์นะครับ ก็ย้ำอีกรอบหนึงเด้อครับ FC ท่านใดอยากมาเปิดดวงมาเสริมดวงแม่นบ่ปู่สะเดาะเคราะห์
แม่น
ครับก็สามารถติดต่อผ่านแอดมาได้ถ้าอยู่ไกลอีหลีก็ ติดต่อมาทางแอดได้นะครับส่งชื่อนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลจริงมาให้ปู่ ทำพิธีให้ก็ได้นะครับ
ค่ะเลขวิ่งปูนี่เดินยาวเด้อค่ะเด้อนะคะ
ปู่บ่ฝันได้บ่ปู่
ก็ ปกติอยู่เด้ครับมาก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปกติอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ใกล้มื้อลางเที่ยก็ฝันดีอยู่
ครับ
ค่ะ
มันเป็นบางงวดบางนั่น
บางงวดเนาะครับ เอาหาจังใดใกล้มื้ออีหลีถือว่า เช้าวันหวยออกจังใดถ้าสมมุติว่า ปู่ฝันดีจังใดก็
เดี๋ยวแอดจังสิมา
ครับ
ลงคลิปให้นะคะเนาะ
มื้อนี้มาเอาชุดสรุปโค้งสุดท้ายนำปู่นะครับ FC ก็คือสิแคปไว้แล้วนะครับสำหรับชุดเต็มนะครับเก้าคู่เก้าหาง เพื่อมักชอบนะครับก็จัดชุดเต็มเลยก็ได้นะครับ
เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับแนวทางของปู่ฤาษีโนนบ้านแฝกเขานะครับ เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ FC เตรียมแคปหน้าจอครับ
เอาชุดเต็มว่างไว้ประกบให้เพิ่นได้ไหม เดี๋ยวเพิ่นอยากเบิ่งใส่กัน อ่ะปูคัดให้ เน้นสุดๆนะคะหาเก้าหาแปดนะคะ8379ก็ล่องไว้เด้อค่ะ
นะพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ไปตัวใด ติดแปดติดเก้าน่ะคือว่ามาอยู่นั่นล่ะ
ติดแปดติดเก้าคิดว่ามาแน่นอน
อ๋อครับ
ศูนย์เป็นตัวรองศูนย์
ครับปู่
ค่ะศูนย์นี่เป็นตัวรองนะคะ0
ครับ
0 40 50 30นี่ก็ร่องไว้เด้อค่ะ FC
ครับ
สามารถมาได้ทุกตัวนะคะแนวทางตัวเลขนะคะ
ครับ
สามารถมาได้ทุกตัวนะคะ
สำหรับ FC ผู้คนมักชุดเต็มนี่ก็บ่ถือว่าหลายคู่ที่ปู่
ก็บ่หลายคู่ส่ำนั้น
เนาะมีเก้าคู่เก้าหางนะ
ค่ะ
แม่นส่ำนั้น
ครับบ่หลาย
พอหลายคู่
ก็สามารถเล่นได้
บางคนผู้เพิ่นเก่งก็ตัดออกเองได้นะคะเนาะตัดออกเองได้เด้อค่ะ
ตัดออกเฮ็ดเอง มันมีตัวเด็ดๆของเพิ่นก็มาหาประกบใส่ตัวนั้นล่ะ
ครับ
คู่นั้นล่ะ
ใส่เหล็กวิ่งได้เลยนะคะเนาะคันว่าเด็ดได้เด็ดมาตัวเดียวจังซี่นะคะ
แม่นได้เลย แม่นใส่นั่นเลย
890
890ได้นะคะจัดใส่เลยนะคะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะมื้อนี้เอ็ดกะ สิบ่อยู่น้ำปูโดนนะคะให้ปูได้พักผ่อนแขกมานะคะ แขกมานะคะ
ครับผู้รับแขกอยู่ตลอดนะครับFC ท่านใดก็คือ เริ่มต้นรายการนะครับ อยากมาเปิดดวงสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงเสริมหยังกะ มาหาปู่ใดนะครับ
ค่ะ
เดินทางมาหาปู่ใดหรือ FC ท่านใดอยู่ไกลติดต่อมาทางแอดก็ได้นะครับ หรือโทรมาถามถนนหนทาง อาจสิมาบ่ถึงนะครับ อาจสิมาบ่ถูกนะครับโทรมาถามได้ อยากมาเสริมดวงบารมีนำปู่เนาะปู่
แม่น
ครับ
มาได้ มนต์สะเดาะเคราะห์หยังหลายอย่างนั่นล่ะ
ครับ
อาบน้ำมนต์ก็ได้นะปูเนาะสะเดาะเคราะห์
แม่น
หลายอย่างเด้อค่ะปูเฮ็ดหลายอย่างนะคะ
นั่นล่ะพิจารณา1890คือว่ามานั่นล่ะ
คิดว่ามาแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
คิดว่ามานั่นล่ะ
ครับ
จ้ะ
90นั่น
ครับก็จะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ FC
ค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนกันไปนะคะ
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องครับได้มีโชคมีลาภกันนะครับปู
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ สาธุครับปู
สาธุครับเนี่ย
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปู่ฤาษีโนนบ้านแฝกครับเน้นให้4คู่เด้อครับ เอามักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน ให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับในวันที่ 16 มีนาคมนี้ให้โชคๆมันๆร่ำรวยสู้ขุสุขคน ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ